ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้คูติน-แนทจะมาเล่าข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2566 โดยข่าวแรกในวันนี้จะมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ที่มีแววว่าจะพลาดลงเกมกับอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์นี้ โดยแม็กอลิสเตอร์นะครับได้รับอาการบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมกับเชฟฟิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อน ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า ซึ่งตอนแรกครับคิดว่าแบบน่าจะพักไม่นานหรอก แต่ตอนนี้มีความเป็นไปได้แล้วว่าอาจจะพลาดยาวถึงปีใหม่เลย โดยเจอร์เก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ว่า เอาจริงๆอ่ะคือผมอ่ะก็ไม่ใช่หมอหรอก แต่ว่าพวกเขาอธิบายให้ผมฟังว่าแบบว่า อาการมันเป็นยังไงมันหนักขึ้นในทุกๆวัน และนี่คือสาเหตุที่เขาอ่ะไม่พร้อมที่จะลงเล่น หนักมากกว่าตอนที่เราคิดในตอนแรกอีก ซึ่งเหตุการณ์อ่ะมันเกิดจากที่มีนักเตะเชฟฟิลด์อ่ะมาเหยียบเข้าที่หัวเข่าเขา แล้วเหมือนว่าปลายสตั๊ดเนี่ยมันได้เข้าแทงมันเหมือนแบบผ่านแทงผ่านกล้ามเนื้อเข่าอะครับ แล้วก็ไปถึงตรงกระดูกเลย ทำให้มีอาการบาดเจ็บ และก็เสี่ยงที่จะติดเชื้อ เลยต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอด พูดแล้วก็โหเสียวเข่าแทนเลยนะ หวังว่าจะกลับมาได้โดยเร็วนะครับ อาจจะกลับมาแบบอาจจะก่อนเตียโก้หรืออาจจะมาพร้อมๆเตียโก้เลยก็ได้นะ ในทาง Sky Sports ของทางโปรตุเกสนะครับ ได้บอกว่า ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงที่จะล่าตัวของจอบารินยาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีทีมหลายๆทีมในยักษ์ใหญ่เนี่ยที่ยังสนใจอยู่ ซึ่งบาเยิร์นก็ยังเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าบาเยิร์นก็มองว่าค่าตัวของเขามีราคาที่สูงเกินไป ซึ่งถ้าใครจำได้สัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลนี่มีข่าวเลยนะว่าแบบช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะซื้อ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้บอกว่าลิเวอร์พูลได้แบบไม่ได้สนใจแล้ว มันจะมองหาเป้าหมายอื่นแทน ก็มาต่อเลยนะครับ ก็อัปเดตของแองเดรนะ ก็เหมือนว่าตอนนี้ก็น่าจะมีสิทธิ์ไปฟูลแลมมากกว่าแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งจากตอนแรกเนี่ยมีข่าวหนาเลยว่าแบบจะมาลิเวอร์พูลแบบตอนที่คว้าแชมป์ทวีปโอ้โหบอกเลยจะมาลิเวอร์พูลแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนน่าจะไปฟูลแลมมากกว่านะก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็คงไม่ได้มาลิเวอร์พูลแล้ว โอกาสน้อยลงขึ้นทุกทีทุกที อันนี้ เป็นทางโจเซ่ มูรินโญ่นะครับได้พูดถึงโอกาสที่ใครจะเป็นแชมป์มากกว่ากันนะครับในซีซั่นนี้ ซึ่งมูรินโญ่เนี่ยได้บอกว่าแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสถึง 51% ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย 49% แต่พอถามถึงอาร์เซนอลนะเขาตอบว่านะ ก็คือเหมือนว่าแบบไม่อะมีแค่แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ได้ลุ้น ซึ่งอันนี้เป็นสถิติหลังกลับมาจากพักเบรกทีมชาตินะครับ แนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยยิงประตูรวมกันนะครับได้แค่ 5 ประตูจาก 7 เกม ซึ่ง 4 ประตูในนั้นน่ะ มาจากเกมที่เจอกับลาสนะครับ ถือว่าตอนนี้ตีนบอกเลยนะ แถมโจต้าก็มาเจ็บอีก เดปอคอมนะครับได้รายงานว่าตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ได้เข้าวง ร่วมล่าเป้าหมายลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ซึ่งนักเตะคนนั้นก็คือ ลูคัส เบลาโดนะครับ ที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่ที่ซาเปาโลที่เพิ่งคว้าแชมป์โคปาเดบราซิลไปครับ แล้วก็ยังมีทางเซนิตเนี่ยที่ให้ความสนใจแล้วก็ ทางเซนิตเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วที่จะซื้อกองหลังรายนี้ในราคา 18 ล้านยูโรนะครับ แต่ก็เพิ่งถูกปฏิเสธไป แล้วก็มีข่าวว่าเลสเตอร์เนี่ยได้เข้าวงล่านะที่ จะมาล่านักเตะรายนี้ ซึ่งถ้าลิเวอร์พูลสนใจที่เอาจริงๆนะ ก็ต้องรีบหน่อยแล้ว เพราะว่า ซึ่งเริ่มมีหลายทีมสนใจแล้ว ทางเจมส์เพสนะครับได้รายงานว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ย จะดึงตัวแนทฟิลิปกลับมานะครับ หลังจากหมดสัญญายืมตัวในช่วงมกราคม และก็จะปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปเลยนะครับ ไม่ได้เก็บไว้ใช้ต่อ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่โอเคนะ อาจจะมองการไปซื้อ กองหลังตัวใหม่มาแทนเลยก็ได้ อันนี้ทาง Twitter รายนี้นะครับ เขาได้บอกถึง ปัญหาของลิเวอร์พูลนะครับ ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูล มีการเล่นที่แคบเกินไป โดยแบบถ้าดูจากในรูปนะ ก็คือเหมือนนักเตะจะหุบเข้ากลางกันมากเลย แล้วทำให้นูนเยสแบบสับสน เพราะว่าแบบเหมือนมันมีตัวเข้ากลางเยอะมาก ไม่มีตัวออกข้างไปเลยเนี่ย ยิ่งแนวรุกแล้วเนี่ย ดิอาร์ก็ชอบตัดเข้าในอย่างเงี้ย นูนเยสก็แบบเล่นไม่ถูก แล้วก็เขาบอกว่าเทรนต์กับโซโบสไลเนี่ย ชอบแบบมายืนติดกันมากเกินไป เวลาทำเกมบุกอะครับ ก็เทรนต์จะหุบไง แล้วโซโบสไลก็อยู่ตรงกลางอะ ก็มีแค่หลัง2ตัวนะ กับอลิสันที่ยืนห่างกันนะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงครับ คิดว่าอันนี้เป็นปัญหาของลิเวอร์พูลได้ไหม ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ในเจอร์คอปก็ได้บอกว่าสิ่ง ที่บ้าอย่างหนึ่งเลยนะ คืออลิสันน่ะ เขาอ่ะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ผู้รักษาประตูคนเดียวที่เก่งที่สุดในโลก แต่ถ้าเกิดแบบเป็นคนอ่ะ เป็นบุคคลอ่ะ เขาแบบเป็นบุคคลที่ดีมากๆเลย อันนี้ทางสื่อของทางอิตาลีได้รายงานว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจคาวินฟิลิปนะครับ และสนใจที่จะเซ็นมาช่วงหน้าหนาวนี้เลย ซึ่งตอนนี้กลางรับนะวัย 28 ปีรายนี้นะฮะ ค้าแข้งอยู่ที่แมนซิตี้ เรียกได้ว่าแบบเจ้าตัวอยู่แมนซิตี้ก็แทบไม่ค่อยได้ลงนะ มีอาการบาดเจ็บมารบกวนบ่อยๆ แต่ว่าพอติดทีมชาติ แต่พอแบบเจ็บทีไรนะ พอหายเจ็บปุ๊บ เซาเกตก็เรียกติดทีมชาติตลอดเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรกันนะครับ ซึ่งทางสื่อทางอิตาลีเนี่ยได้บอกว่าลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจเควินฟิลิปในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งก็มีทางยูเวนตุสและก็นิวคาสเซิลเนี่ยที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้ในช่วงหน้าตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เลย ซึ่งสื่อได้รายงานว่าเควินฟิลิปเนี่ยต้องการที่จะลงเล่นนะครับเพื่อว่ามีโอกาสเพื่อจะได้มีโอกาสที่จะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร 2024 ในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วย ซึ่งคาร์วินฟิลิปเนี่ยก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะ เพราะลิเวอร์พูลก็ยังขาดตำแหน่งกลางรับธรรมชาติอยู่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นผลจับฉลากยูโรปาลีกรอบน็อกเอาท์นะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโอกาสเจอกับใครก็ได้เลยในนี้ ก็ ขอไม่เอาทีมตึงๆนะขอแบบมิลานโรม่าก็ขอผ่านแล้วกันนะ ไม่เอาเบนฟิก้าเงี้ย ขอแบบเบาๆหน่อย ทางลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ได้เข้าไปเล่นใน รายการคลับเวิลด์คัพในปี 2025 นะครับ ซึ่งก็จะมีโอกาสเข้าไปในทีมเลยก็คือในปี 2029 เลย ซึ่งในคลับเวิลด์คัพเนี่ยเขาจะเอานะครับทีมที่ได้แชมป์ยูฟ่า 4 ฤดูกาลหลังสุด ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าในปี 2019 เขาจะเอาในปี 2021 22 23 และก็ 24 นะครับ ซึ่งก็จะมี ทีมจากอังกฤษอย่างซิตี้และก็เชลซีนะครับที่แบบได้เข้าไปเล่นแน่ๆเพราะว่า ได้คว้าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งล่าสุดในรอบ 4 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ ทีมจากอังกฤษทีมที่มีสิทธิ์ก็คืออาร์เซนอลนะครับ ถ้าเกิด เขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้ในซีซั่นนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ไปเตะก็รายการถี่เยอะขึ้นอีก อันนี้ก็โปรแกรมอีก 5 เกมหลังจากนี้ของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ เกมถัดไปเนี่ยก็คือในคืนพรุ่งนี้ก็จะเจอกับ เวสต์แฮมในศึกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็วันสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์ก็จะเจอกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีก แล้วก็ต้องออกไปเยือนเบิร์นลีย์ แล้วก็เตะในบ้านเจอนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เตะ FA คัพไปเยือนรอบ 3 นะครับ เจอกับอาร์เซนอล หนักพอสมควรเลย รายการนี้ แล้วก็มาปิดข่าวในวันนี้นะครับ อีวานโทนี่เนี่ยจะกลับ มาจาก การโดนแบนนะครับในวันที่ 17 มกราคมนี้ ซึ่งเขาก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าเจ้าตัวเป็นแฟนลิเวอร์พูล แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งอ่ะ ลิเวอร์พูลให้ความสนใจไปก็ไม่แน่นะเขาจะมาหรือเขาอาจจะมาก็ได้ ซึ่งผมขอถามเพื่อนๆนะครับว่าโทนี่อ่ะ หลุดมาจากการโดนแบน ลิเวอร์พูลควรจะเซ็นเขามาร่วมทีมไหมครับ และเพราะเหตุใด ก็ขอจบข่าวในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ และก็สามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ